สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้พี่แรมมี่กับแม่ก่องจะมาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิธีการสังเกตควายใกล้คลอดจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาแม่ก่องเนาะ
ค่ะ
จ้าอันนี้ก็จะเป็นควายน้องน้ำฝนจ้าพี่น้องจำน้องน้ำฝนได้บ่จ้าตั้งแต่น้อยๆเนาะน้องอุ๋ยแล้วสิพามาเล่นน้ำมันน้องน้ำฝนนี่ดูดู
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วเนาะแม่เนาะอันนี้ก็เป็นท้องสองของเรา
จ้า จ้าท้องสอง
จ้าท้องแรกของเราก็ คลอดมาก็เป็นนั่น
จ้า
ตัวใดก่อนฮึ
เป็นไอ้สีหมอก
จ้าเป็นไอสีหมอกจ้า
นี่ลักษณะว่านี่ แล้วเตรียมสิออกลูกแล้วเด้นี่
จ้า
จ้ามื้อนี้คือว่าเราจวดแล้วคิดว่าอย่างโดนบ่เกินภายในแลงนี้ จ้า
จ้า มื้อนี้เรามีอาการหน
จ้านี่ถือว่าเรามีอาการแล้วเนี่ย
จ้า
เราเลยบ่ได้ไปนำหมู่
จ้า พี่น้องท่านใดที่แบบว่าเลี้ยงควายใหม่ๆบ่รู้ว่าควายใกล้คลอดเป็นแบบใดก็คือวิธีสังเกตก็คือว่าหนึ่ง นับตั้งแต่ที่ควาย ปฏิสนธิก็คือการทับแล้ว หลังจากที่ทับติดแล้วเนี่ยก็คือนับไปประมาณ11เดือน
จ้ะ
เนาะแม่แม่นบ่
นับจากที่ว่ามื้อนี้เขาทับวันที่10แม่นบ่
จ้ะ
เขาทับวันที่10ผ่านไป10เดือนเต็ม
จ้ะ
10เดือนเต็มถ้ามันได้10เดือนเต็มแล้วไปฮอดถึงวันที่20
จ้ะ
เขาเริ่มสังเกตแล้ว
อืม
จ้ะ เราสิเลย10เดือนไปประมาณ20มื้อขึ้นไป
จ้ะ
จ้ะ
อืม
ว่าอย่างโดนโตที่โดนที่สุดบ่เกิน27มื้อ
จ้า
จ้ะเลยครับหมูเลยกำหนดกันทับแล้วน่ะ
จ้ะ
เราต้องเลยถูกตัว
อืม
ถ้าตัวใดที่บ่เลยกำหนดคือถึงว่าบ่ค่อยปกติแล้ว
จ้ะ
จ้ะ เราต้องเลยไปเดือนที่11นี่สิบ่เต็ม
จ้ะ
สิประมาณ20มื้อ
อืม
จ้ะประมาณ16มื้อถึง20มื้อนี่
จ้ะ เริ่มสังเกตเลยแม่นบ่
จ้ะให้เริ่มสังเกตเลยค่ะ
จ้ะ แล้ว
เป็นจังแม่ก่องสังเกตมา
จ้ะควายทุกตัวที่ออกเนาะ
จ้ะ
ที่คลอดลูก
จ้ะ แต่ว่างัวเฮานี่สิบ่ถึง
จ้า
งัวเฮานี่สิ10เดือนคลอด
อืม
จ้ะงัวนี่
งัวนี่สิตั้งท้องบ่โดนท้อควาย
จ้ะ
อืมจ้ะ
สิมันสิลื่นกันประมาณถึง20มื้อขึ้นไปล่ะ
จ้า
จ้ะ
อืมจ้ะ
มันถึงตรงนี้มันถือว่า9เดือน
จ้ะ
บ่ออกถ้าตัวใดออกก็ถือว่าบ่ปกติถ้า10เดือนงัวเนี่ยเราสิออก
จ้ะ จ้ะ
เดือนที่10นี่ออก
จ้ะ
จ้ะควายเฮานี่มันสิเลยมา
จ้ะ
ก็งัวอีก
จ้ะ
อีน้องน้ำฝนนี่อันนี้เมื่อนี้เราบ่ไปใส่แล้ว
จ้ะ
เราต้องเอาเราไว้นี่เตรียมคลอดแล้วเด้นี่
คืออาการของน้องน้ำฝนมื้อนี้ก็คือว่าหนึ่งห
ค่ะ
นแบบ บ่อยู่เป็นที่แบบ
จ้ะอยู่บ่อยู่เป็นที่
คล้ายๆกับว่าเราสิเจ็บท้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะเขาสิสังเกตได้
จ้ะ
อันต้นที่สุดก็คือว่าหางเรา
หางเงื้องติแม่
จ้ะเราสิยกหางบ่อยๆ
จ้ะ
จ้ะเราสิเที่ยวยกหาง เราสังเกตได้ตรงนี้ว่าโอ๊ยมันเหืองหางไปวะ คันมันเหืองหางเราเมื่อนั้นเราบ่ต้องไปใส่
จ้ะ
เราต้องดูแลเราอยู่หั่นล่ะ
คือเอาไว้เตรียมสถานที่ไว้ให้เราคลอดเลย
ค่ะ จ้ะ
เนาะ
2-3 มื้อที่ผ่านมาเราก็สังเกตว่ามันใกล้ไปเนาะเราสังเกตว่าตรงนี้ตรงหางมันนี่
จ้ะ แม่เราไปเบิ่งหางใกล้ๆจ้ะ
จ้ะเราไปตรงถ้าเบิ่งท้ายแล้วนี่
จ้ะ
ตรงนี้น้ำฝน
สั่งให้พี่น้องสังเกตหางของควาย
ตรงนี้สังเกตว่าแล้วตรงนี้เราสิบกลงหลายแล้วก็ลดลงหลายเนี่ยนี่ตรงนี้
จ้ะ บั้นท้ายแล้วเนี่ย
ปกติมันสิบ่จ้ามันสิบ่ลดลงขนาดนี้
จ้ะ
เราสังเกตเบิ่งหันละเราสิลดลงหลาย
จ้ะ
เราสิลดลง ประมาณอยู่3 มื้อ จ้ะ
บั้นท้ายเราสิลั่นลงเนาะ
จ้ะ
ลั่นลงลดลง
จ้ะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่3
จ้ะ
มื้อนมเราก็สิตึง
จ้ะ เราให้สังเกตอวัยวะเพศของเรา
ค่ะ
จะเริ่มมีน้ำเมือกไหลเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ นี่น้ำเมือก
เมื่อเช้านี่ก็ไหลแล้วแม่นบ่
จ้ะมื้อเช้านี่ก็ไหลแล้ว
จ้ะให้สังเกต
น้ำเมือกน้ำเดือดแล้วไหลแล้วมื้อเช้านี่นี่สังเกตเบิ่งหางแล้ว
จ้ะ นี่คือหางเราสิเงื้องแบบนี้
จ้ะ เราสิยกหางคือว่าเราเตรียมการรถนั่นหามอันมองคลอดให้เราเตรียมไว้ได้เลย
จ้ะ แล้วเราก็สิบ่ค่อยกินหญ้ากินอยู่แต่กินบ่หลาย
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
หญ้าเราก็สิกินไปเรื่อยๆเหยียบย่ำไปจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
เราสิบ่อยู่เป็นที่เป็นทางของเราดอก
เราสิบ่นิ่ง
บ่ค่ะ
สิหนสิย่างหลบไปหลบมาจ้ะ
สิฮ้อนบ่
แม่บัดทีนี้เต้านม ให้สังเกตเต้านมแบบใดบัดนี้
สังเกตเต้านม
เต้านมของควาย
คนเฮาสิมัก
ใกล้จะคลอด
จ้ะแต่ว่านม ที่3 มื้อที่ผ่านมานี่เขาสิตึงกว่านี้เด้
จ้ะ
ค่ะ พอเราลดลงเต้านมเราก็สิลดลงจากน้อยนึง จ้ะมันก็สิเป็นลดลงจากน้อยนึงเพิ่น
คือมื้อนี้ใกล้จะคลอดแล้ว
จ้ะ
เต้านมเราสิลดลง
จ้ะเพิ่นสิถามว่านมมันลดไป
ลั่นลง จ้ะ
นมทรงลดนั่นเห็นบ่
จ้ะ
ตรงที่หัวนมเราแล้วมันสิเป็นเหี่ยวๆเด้แต่ก่อนเราสิตึงมากกว่านี้เด้
วังสามมือหันหัวนมจะตึง
จ้ะตึงมากกว่านี้บัดนี้พอเราตกลูกออกมาปั๊บลูกเรากินมันสิตึงขึ้นกว่านี้อีก จ้ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนคลอดนี่คือหัวนมเราสิเหี่ยว
มันสิลดลงน้อยนึงจ้ะเหี่ยวลงน้อยนึงอยู่
จ้ะเหี่ยวลงหน่อยนึงบ่ตึงคือจังสามมือที่แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะบ่ตึงเป็น3
จ้ะ
มื้อที่แล้วดอก
จ้ะ
บัดนี้เขาสังเกตว่า เพิ่นเป็นผู้สังเกตเนาะ
จ้ะ
คนโบราณที่สังเกตว่า ถ้าหัวนม ชี้ขึ้นไปข้างหลัง เพิ่นว่ามักจะได้เป็นตัวผู้
อ๋อ
จ้ะถ้าหัวนมชี้มาข้างหน้า มักสิเป็นตัวแม่
จ้ะ
จ้ะ
เอาเขามาเบิ่งว่า มันสี่ข้างหน้าหรือมันสี่ข้างหลัง
เพิ่นสิพนันกัน
ตอนนี้นะ จ้ะตอนนี้
แม่ว่าอย่าออกหลังๆหน่อยนึงอยู่เด้
ไม่มันสิบ่ได้ตัวผู้ซะหรือ <laughs> อันนี้คือเขาสันนิษฐานเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
คือคำโบราณว่า
เป็นจังสังเกตว่ามันสิออกหลังๆหน่อยนึงอยู่เด้
จ้ะ
ถ้าหน้าเราสิเอียงมาทางหน้าเลยเด้ เป็น
อ๋อ
จังสังเกตมาอีไม้ของเขานี่
แม่นบ่แม่นบ่แต่ก่อนน่ะ
ไปหลังจ้ะ ไปหลังมันเป็นตัวผู้มันสิเป็นไปหลังเด้ ถ้าเป็นนั่นถ้าออกมาข้างหน้านี่สิเป็นตัวแม่ มักสิเป็นจั่งซั้น
แต่ว่ามื้อนี้เราสังเกตน้องน้ำฝนเนี่ยเต้านมเราไปทางหลัง
สังเกต ออกหลังๆหน่อยหนึ่งอยู่เด้
จ้ะออกหลังหน่อยนึง
พี่แหลมว่าบ่
แม่นจ้ะ
ออกหลังๆหน่อยหนึ่ง
จ้ะ ห่วยสิบ่ได้ตัวผู้ซะหรือ
แต่ว่าเขาก็บ่ได้มั่นใจ100%ดอก
จ้ะอันนี้คือคำโบราณเพิ่นพาว่าเนาะ
จ้ะ จ้ะคือนี่คือยังบ่คนโบราณเพิ่นสังเกต
จ้ะแต่ว่าเฮาก็ท่าลุ้นกันอีกรอบนึงพี่น้องว่า
จ้ะนี่แหละเพิ่นสิรุ่นกันตัวนี้ล่ะ
สิได้ตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะ
จ้ะ
น้องน้ำฝนนี่ความสูงของเราเนี่ยพี่น้องบ่ต่ำกว่า140เราสูงสูงสูงงาม
จ้ะ
ยาว แล้วก็ช่วงเราก็ยาวดีอยู่จ้ะ เราเป็นลูกของยายพุ่ม จ้ะลูกของยายพุ่ม
จ้ะ
แม่เราก็ตัวใหญ่เด้อ
แม่เราตัวใหญ่อยู่
ร่างใหญ่ของใหญ่
จ้ะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้ยายพุ่มย้ายค่ายแล้ว
มีแต่
คาดว่าจะไปอยู่ทางสารคามเนาะ
จ้ะก็มีแต่คนอยากได้เราเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วผู้ให้ดอก
<laughs>
แต่ว่าลูกเราหังงามสุโต
แม่น
ยายพุ่มนั่นน่ะ
จ้ะเราให้ลูกดี
จ้ะ
น้องน้ำฝนนี่ให้ลูกดีบ่แม่ บักสีหมอก
ค่ะเพิ่งเห็นตัวเดียวไอ้สีหมอกก็ดีอยู่เพราะว่าพ่อพันธุ์เราก็ไอ้กึมเนาะ
จ้ะ
จ้ะให้ถือว่าจะมาเปรียบเทียบว่ากับไอ้กึม กับตัวลูกเราดี
จ้ะ
ค่ะว่าอยู่ได้ค่อนข้างดีละไป ใส่ได้
จ้ะ ลูกแรกของน้องน้ำฝนก็เป็นตัวผู้
จ้า
ตัวที่สองนี่สิบ่เป็นตัวผู้อีกซะบ่นี่ <laughs>
มันก็บ่แน่ดอกแม่เคยเลี้ยงมาแต่กี้
จ้ะ
เลี้ยงควายมาก็หลายแล้วเนาะเลี้ยงควายเลี้ยงงัวมาอยู่กับแม่เนี่ย
จ้ะ
ตกลูกมานี่สิบ่ใครมีตัวแม่ของแม่น่ะ
จ้ะ
10ตัวก็เป็นตัวผู้เบิด
จ้ะ
มีตัวแม่ที่แม่อีพุ่มนี่ล่ะ
จ้ะ
ยายพุ่มเราให้ลูกตัวแม่ทั้ง3ตัว
จ้ะ
ถือว่าผิดสังเกตแล้วผิดปกติของแม่ที่เลี้ยงมา
จ้ะเอาแม่แล้วท้องเราใกล้สิคลอดเนี่ยเราล
ลดค่ะลด
ดลงบ่
มันสิลดหวบหาบลงมาอยู่ข้างล่างหลาย
จ้ะมันสิอยู่ข้างล่างพี่เนาะ
จ้า มันสิลดลงมาอยู่ข้างล่างหลาย
จ้ะ
ท่านเพิ่นก็สิว่าท้องย้อนหลายหลาย ท้องย้อนหลายแล้ว
อันนี้
สังเกตแล้วในเด้อไปเลี้ยงอ่ะนะมื้อนี้ท้องแล้วลั่นหลายแล้วหรือว่าท้ายแล้วบกหลายแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เบิ่งเอาแล้วแน่แล้วสิลักหนีไปหาออกลูก
แม่น
จ้าเพิ่นให้สังเกตกันตรงนี้
จ้ะ
แต่กี้โบราณเพิ่นทับเพิ่นก็บ่มีวันที่อีหยังเนาะเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นปล่อยรวมกันเป็นฝูงนะเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเพิ่นทับมื้อใดดอก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพราะมันใกล้สิออกให้เพิ่นสังเกตจังซี่ล่ะ
จ้ะคือตอนควายถ้าใกล้สิคลอดแล้วเนี่ยให้พี่น้องเฮานี่เอาควายไว้ในคอกแต่สถานที่ไว้ให้เพิ่นไว้ถ้าคลอดเนาะเพราะว่าอย่างว่าตีถ้าเฮาปล่อยไปเลี้ยงเนี่ยบางเทื่อ
จ้า จ้า
เห็นบางท่านเนาะบ่รู้จักว่าควายสิคลอดปล่อยไปเลี้ยงบัดทีนี้มันแดดแม่แม่
แม่น
บางที่แดดก็เผาควายน้อยแม่แดดมันร้อนแม่
จ้า
บางทีแบบแม่ของแม่ควายเนี่ยบ่รู้จักวิธีเอาลูกไง
แม่นบ่เอา
เฮ็ดให้ลูกตายก็มีเด้
แล้วก็ฟ้าวน้ำหมู่เนาะมันมีหมู่ไปแล้วก็ไปน้ำหมู่เรา
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าสำหรับแม่กองนี่มีคอกอนุบาลเด้เพราะว่าควายเฮามันหลายตัว
จ้ะ
ตัวน้อยๆเกิดใหม่ๆน่ะแรกเกิดน่ะ
จ้ะ
มันสิมีรุ่นพี่ๆแล้วนั่นล่ะมาหุ้มล้อมญาติกันพวงเหยียบพวงโซนกันไป
จ้ะ อืม
แบบว่าบอกง่ายๆว่าโห่กันวนอยู่ในคอกกันล่ะ
จ้ะ
มีแค่นั้นเขาต้องแยกคอกเฮ็ดอนุบาล
อืมแยกไว้ต่างหาก
จ้าแยกแล้วเอาเราออกมาไว้ข้างๆหมู่นั่นล่ะเฮ็ดอนุบาลไว้ให้เรา
จ้ะ จ้ะ
ให้ลูกเราแข็งแรงได้เดือนนึงนี่ก็ปล่อยไปนำหมู่ได้
จ้ะ เอาบัดทีนี้พอเราสังเกตแล้วว่าควายเราสิคลอดลูกนี่สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือหยังแม่ต้องเตรียมมาไว้ให้เรานี่มีน้ำมีหยังบ่
จ้า สิ่งแรกเขาดูแลเรานี่แม่นบ่
จ้ะ
อย่าให้เราขาดน้ำ
อืม
จ้าเราสิต้องการน้ำ
จ้ะ
เราสิกินน้ำดุ
อืมค่ะ
จ้า
น้ำกับหญ้าเนาะ
น้ำกับหญ้าหญ้านี่เราก็สิกินไปที่ของเราล่ะปกติก็มักกินหญ้าอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้า
แล้วอุปกรณ์ในการเตรียมที่จะคลอดให้เราเนี่ยเรามีหยังเนี่ย
เอา
มีผ้ามีหยังบ่ไว้ถ้าเช็ดบ่
เป็นจังนี่บ่เดะค่ะ
ติ
เฮาสิบ่ได้ช่วยเหลืออิหยังเราดอก
จ้ะ
เพียงแต่เฮาดูแลว่าลูกเราสิตกอยู่ไกลบ่
อืม
แม่เราสิสามารถไปเลี้ยงลูกได้บ่
อืม
เราสิช่วยลูกของเราเอง
จ้ะ
อันเฮาสิไปช่วยเองนี่ ควายเนาะมันสิบ่ดีเท่าแม่ดูแลเอาเองดอก
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
เราก็คอยระวังว่าบ่ให้แม่มันเหยียบลูกเนาะ
จ้ะ เฮาก็คอยระวังว่าบ่ให้แม่นี่ตัวใดมันดิ้นหลายเฮาก็พยายามประคับประคองลูก
จ้ะ
ไว้จักหน่อยบ่ให้แม่เรานี่
จ้ะ
ไปเหยียบลูกเราก็จะมักไปเสียแม่แม่นบ่
จ้ะ
แต่ตัวใดที่มันเลี้ยงลูกเป็นนี่มันสิพยายามสิบ่แตะต้องลูกเจ้าของดอกแม่นแล้วย่างดูไปเลยเราก็บ่เหยียบลูกเราดอก
อืม จ้ะ
จ้ะ อันแต่ว่าสิให้คอยเช็ดประคับประคองเป็นจังแม่มานี่บ่ใครมีปล่อยให้เราดูแลของเราเอง
อืม จ้ะ
ค่ะ ถ้าแม่เราเลี้ยงนี่สิแล้วง่าย
จ้ะ
แล้วก็แห้งเร็ว
อืม
ลูกก็สิแข็งแรงเร็ว
จ้ะ เบิ่งอ่างเบิ่งหางเราเงื้องคัก
นี่ จ้ะ จ้ะนี่แหละหางเรา
แม่คาดว่าเราสิโม้มคืนนี้บ่คลอด
บ่ค่ะ
<laughs>
แม่คาดว่าว่าติอย่างโดนบ่เกินบ่าย
ติจ้ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นเนาะแม่เนาะสำหรับการดูแลแม่ควายของเราก่อนที่จะคลอดจ้ะพี่น้อง
จ้ะ ค่ะ เราต้องดูแลดิ
แม่น
เราสิปล่อยไปแบบอันนั่นเป็นฝูงๆสิก็มีดอกผู้เพิ่นมันหลายตัวดูแลบ่ไหว
ค่ะ จ้ะ จ้ามื้อนี้พี่แรมมี่กับแม่ก่องก็มาให้ความรู้เบื้องต้นในการดูแลควายก่อนคลอดเนาะแม่เนาะจ้ะก็เป็น
ค่ะ จ้ะ มันใกล้สิคลอดเราก็ดูแลมัน
แม่นจ้ะสำหรับหลายๆท่านที่ อาจจะยังบ่รู้ในวิธีการดูแลควายก่อนคลอดจ้ะเอามื้อนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนเนาะแม่เนาะจ้ะ
จ้า
มื้อใหม่มื้อหน้าสิมาถ่าย
จ้า เอา
คลิปลูกควายให้เบิ่งจ้ะ
จ้า ให้เราออกแล้วก่อน
จ้ะ
เอามาเอาอีกเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ว่าเราสิเป็นตัวจังใดค่ะเอาเห็นบ่
จ้า <laughs>
แล้วก็อยากมาถ่ายรูปมาเฮาน้ำฝน
เราหูตัวพี่น้อง
จ้า
จ้ะ
น้ำฝน
เอา <laughs> เป็นไดอีหล่ะ
เอาดูอ่ะเดี๋ยวแม่สิดูแลอยู่นี่แหละแม่บ่ไปไสมื้อเนี่ย
จ้ะ จ้า
แม่สิอยู่กับน้ำฝนนี่ล่ะ
จ้าให้เราอุ่นใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
พี่แรมมี่ก็จะถ่ายอยู่นี่ละจ้ะแต่ว่าแม่อุ้ยท่านได้มาแม่อุ้ยมีธุระหลายอย่าง เอาแม่มื้อนี้เฮาก็ลาไปก่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านจ้ะที่ติดตามรับชมจ้ะเอามื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ